สวัสดีครับผมป้องนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวลำโพงนะครับที่มีเพื่อนๆถามมานะครับว่าผมเปลี่ยนใจจากตัวที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ ก็คือตัวHK Go Play ใช่ไหมใช่ HK Go Play นะครับ มาเป็นตัวนี้นะครับ Tronsmart ตัวนี้เป็นรุ่น Bang SE นะครับ ผมไม่ใช่ Tech Review Channel นะครับ แค่ มีคนถามผมก็จะบอกให้ฟังว่าทำไมผมถึงเปลี่ยน อย่างแรกเลยนะครับ เรื่องเสียง ตัวเนี้ย สู้ตัว HK Go Play ไม่ได้เลยนะครับ มาเราไม่เอามาเทียบกัน ราคามันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว อ๋อ แล้วมันมีข้อดีอะไรทำไมผมต้องเปลี่ยนล่ะครับถ้างั้น ก็คือ ช่วงนี้มันเข้าฤดูฝนนะครับ HK Go Play ผมเนี่ย มันไม่กันน้ำ แต่ ตัวเนี้ย Bang SE ตัวเนี้ยกันน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมเกิดเป็นผู้ประสบภัย ฝนตกถล่มขึ้นมาเนี่ย อย่างน้อยก็เป็นหนึ่งอย่างที่ผม ไม่ต้องกังวลนะครับ เสียงผมบอกว่าสู้ HK Go Play ไม่ได้ ไม่ได้บอกว่ามันเสียงไม่ดีนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเหมาะ กับ สายตืด สายเสียงดัง เปิดดัง สิ่งที่จะด้อยสำหรับตัวนี้เนี่ยครับก็คือไม่ค่อยมีเสียงเบสนะครับ เสียงเบสเนี่ยจะไม่ค่อยมี เดี๋ยวผมลองเปิดเทียบให้ดูได้นะครับ อย่างที่บอกอันนี้ไม่ใช่การเปรียบเทียบผมไม่ใช่กูรูเรื่องเสียงดนตรีนะครับไม่รู้ด้วยว่าเวลาเปิดให้ฟังเทียบระหว่าง Go Play กับตัวนี้เสียงมันจะออกไปหรือเปล่า แต่ก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกครับ ราคามันต่างกัน เสียงดีนะครับ mid tone ดี แหลมดี ขาดเบสนะครับ แล้วก็ ถามว่าลำโพงลักษณะนี้มีหลายยี่ห้อนะครับที่กันน้ำ ที่เสียงดีด้วย ก็หน้าตาเป็นอารมณ์ลักษณะนี้ หลายยี่ห้อเลย ผมไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ แต่มันแพง <laughs> ผมก็รู้สึกว่าผมจริงๆผมมีลำโพงที่ผมใช้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แค่ตอนนี้มันเข้าหน้าฝน ผมก็แค่หนีเพราะผมก็ไม่อยากให้ลำโพงตัวนั้นพัง ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ราคาเนี่ยสมเหตุสมผลนะครับสำหรับเรื่องราคาเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ใน รายละเอียดใต้คลิปนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ละกันครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของลำโพงตัวนี้นะครับ ก็คือ เราสามารถที่จะ เชื่อมต่อเป็นสเตอริโอได้ ก็คือถ้ามีลำโพงตัวนี้2ตัวนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดเป็นสเตอริโอได้เลยสำหรับสมมติเราไปกับเพื่อนๆ คุณเป็นวัยรุ่น ผมไม่ใช่วัยรุ่นสมมติสมัยผมเป็นวัยรุ่น ผมไปแคมปิ้งกับเพื่อนๆ เป็นสายตืด ลำโพงนะครับ บางทีเอาไปตัวเดียวอ่ะ เสียงมันดังไม่พอนะครับ หรือดังไม่ทั่วถึง เต็นท์เรามีหลายเต็นท์ใช่ไหม ตัวนี้วางฝั่งหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง วางอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เปิดจากมือถือเครื่องเดียว เล่นเพลงเดียวกัน นะครับ ก็คือมัน sync เป็นสเตอริโอได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมเปิดให้ดู นะครับ มันมี มีไฟตืดให้ด้วย ไฟตืดเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนโหมดได้ด้วยนะครับ โดยการกดตรงปุ่มนี้ นี่ มันก็จะเปลี่ยนโหมดไฟ นะครับ ปิดก็ได้นะครับ แล้วก็มีโหมดไฟแบบเล่นที่มันเป็นแบบ มันจะเปลี่ยนสีอะไรตามดนตรี อ่ะนะครับ มาเดี๋ยวผม เปิดเสียงให้ฟังก่อน เวลาเชื่อมนะครับ ก็จะมีเสียงแบบนี้ มาผมเล่นเพลงให้ฟัง เพลงอะไรดี อ่ะเพลงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ชัวร์ อันนี้ผมเลือกเพลงที่มันมีเบสหน่อยนะครับ จะได้โชว์ว่ามันเป็นยังไง แล้วเราก็ลองมาเป็นเพลงแบบธรรมดาธรรมดานะครับ
I've seen enough things to lose hope. And here I am still going. I am even stronger now. Evil is looking around.
พอละ ผมจะเทียบกับ ตัว HK Go Play ให้ฟังนะครับ อย่างที่บอกอันนี้ไม่ใช่การเปรียบเทียบลำโพงนะครับ แค่ให้ฟังเพื่อมีบรรทัดฐานนะครับว่าเสียงมันประมาณไหน เราได้อีกเพลงหนึ่งนะครับ
I've seen enough things to lose hope. And here I am still going. I am even stronger now.
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวลำโพงตัวนี้นะครับ Tronsmart SE ข้อดีราคานะครับ ราคาเนี่ยผมว่าเทียบกับสิ่งที่ได้เนี่ยคือคุ้มค่ามากๆนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย 2,000 กว่าบาท 2,400 2,500 อะไรแถวๆนี้นะครับ กันน้ำฝนตกไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้ามีเพื่อนเป็นกลุ่มนะครับ สามารถลิงก์ลำโพงกันได้นะครับ โอ้โห เปิดตืดปาร์ตี้ได้ยันเช้านะครับ ไม่ได้ผมแนะนำให้ทุกคนปาร์ตี้นะครับ สมัยผมวัยรุ่นผมก็ปาร์ตี้อะไรอย่างนี้นะก็ ประมาณนี้นะครับ ใครมีคำถามก็ drop ไปในคอมเมนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมรีบเข้ามาตอบให้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ